เฮ้ยมา ไปบี
เอาเว้ย
จะทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
มึงอยากได้โค้ดแบบเมื่อวานเปล่า
ไป
เข้าได้
พร้อม
ตุ้มเลยตุ้มเลยแล้วเข้าไปโฮชั้นหนึ่ง
ออกตัวเลยครับออกตัวเลยพร้อมกัน
มันจะมีประตูเลยที่เราชนอ่ะต้องไปประตูเลย
ประตูมาร์คสองเนาะ
ใช่
กูถึงก่อน
เตรียมไฟนะเตรียมไฟนะ
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน
พี่กับบีโฮขวาข้างนอกให้
ไอ้เหี้ยนี่กันน็อกกันทุกรอบไอ้สัตว์
ไม่คือ
ตัวเองกันน็อกเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆก่อน ช่วยโฟกัสหน่อย
มันจะมีร่องถนนน้องเป็ด
ไม่แต่มันอยู่นอกวงแน่มันอยู่นอกวงแน่ นั่นไงวิ่งแล้ว มันยิงไม่โดนไอ้ที่
สามพี่ช่วยสามหน่อย ไม่ได้หรอกไปเนินปิด
ฟังเดี๋ยวเช็ครอบตัวให้แล้วเดี๋ยวไปที่มาก่อนจะได้มีเวลาตีโอ้ย
มาแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ มันวิ่งมาอย่างนี้ไปว่าอาจจะมีนะ แก
ฟังนะพี่มาบนซ้ายให้ พี่มาบนซ้ายให้
ฟังนะเดี๋ยวตีนะ
เราสามคนปั๊มยาน้ำ
เฮ้ยมาระเบิดบ้านชิดบ้านชิดบ้านชิด
บีปั๊มยาน้ำ
ระเบิดมันรอจะมาระเบิด
จะที่ไหน
ที่บ้านใกล้นี่แหละที่บ้านใกล้นี่แหละ
ที่หลังแรกเลยอย่าดูขวาให้ที่หลังแรกดูขวา
ฟังผมไว้นะฟังผมไว้ก่อนนะถ้าเล่นระนาบเนี้ยยังไงเราก็ไม่โดนหลังเว้ยแต่มันจะโดนหลังถ้ามันเล่นนอกบ้าน
โอเคขึ้นรถรอ
เอาไหมเอายัง
เฮ้ยบีเดี๋ยวพี่ไปกับบีทิ้งรถไปให้เป็ดโอเค
พี่กินขึ้นพี่กินขึ้น
กูช้า
ไอบีล้อมนึง
ได้พิงสังกะสีได้
พร้อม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  ไปกันเลย
เน่
เจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ยโห2 เมตรในบ้าน
รีบไปเมื่อกี้ โดนนะ
ครบอยู่
ไปบี
เขาโดนแฟดกู
บีลองแฟดกู
ไปหนึ่ง
กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงกูอยู่ โอ้โหข้างหลัง
ใจเย็น อยู่ข้างนอกกูวนไป
สวยบี
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนไปต่อ ดึงไปก่อน
อันนี้เป็ดปะ
ใช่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 
เมื่อกี้จริงๆพิงสังกะสีได้เพื่อนแล้วเอาไฟไล่ในบ้าน
จังหวะเราจบปิดเกมก่อนเราปิดเกมก่อน
โอเคโอเคโอเค
เด็กแม่เฮียนี่
ใครไม่มี option อะไรเก็บด้วย
อย่าลืมว่า mark หนึ่งยังมีนะ
เช็ครถหน่อยเช็ครถให้หน่อยเช็ครถให้หน่อย
รถเราน่าจะเหลือนะเหลือ2 คันมั้ยๆกระบะเพื่อน
มี buggy อ่ะเหลือแน่
แน่ๆ buggy กระบะ
เออเช็ครถให้แป๊บนึง ตรงข้ามกูมัน smoke กันยับเลย
เช็คหลังคนดูที่คน
บนหัวมีบนหัวมีบนหัวมีแต่เดี๋ยวยิงให้บี
ห้องน้ำมีคนปะ
มี เอดับเอดับเอดับ
เราดันสองคน
เอานะเอานะเราทำไม่ได้เราต้องเอา
เอาใครเอาใคร
บีมากับกูมากูกอกระเป๋ากูมาเลย
ห้องน้ำระเบิดมาห้องน้ำระเบิดมา ห้องน้ำมีคนห้องน้ำมีคน
โอเค
รอสี่
ไอเป็ดยิงบนหัวไอบีมาเข้าห้องน้ำ
เอาหนึ่งระเบิดไอ้โอ้ยตามไม่ทัน
เออ ตาตัวหนึ่ง
ออกชั้นได้ออกชั้นได้
ส่งให้ส่งให้ หลังห้องน้ำมีตัวหนึ่งโบ หลังห้องน้ำอ่ะข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะ
มึงไม่ต้องวัดก็ได้นะ
มีระเบิดหรือเปล่า
เร็วเร็วเร็วงั้นกูปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
น่าจะน็อก
แปดมา กูไฟใส่มันแล้วมันวิ่งออกมาไม่ได้อะ
มึงฟังกูแค่รอมัน
น็อกน็อกน็อก
มันน็อกวงมันน็อกวง
หน้ากูวิ่ง ตาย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 
เฮ้ยหลังมาโอ้ย
เจ็บตัวหลังเจ็บแล้ว
บีกูปั๊มยาเลือกกูหมดหลอดเลย โอ้โหโดนหลังมาว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา perfect แล้ว perfect แล้วอันนี้คือดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่นั่นมันตัวเดียวเหรอ ไอ้เก็ตแม่
แยกมาจากบ้านนี้ปะ
เอาเลยปะล่ะ
ก็ได้นะเรามีสามอ่ะ
ปั๊มนายจำได้ไหมผมดิ
ขึ้นอย่างนี้ได้นะ
แต่ก็ตู้มันเลยเพื่อน
เออเอาไงเพื่อน
เอาดิเย็ดแม่ถ้าได้บ้านมันก็สวยเลย
เอาไปดิ
โอเค
จะไปก็ไปเลย
แล้วกูได้ออกตัวกากสัตว์หมาเลย
กูรออยู่กูรออยู่กูฉีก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 รออยู่
เราทันอ่ะเราทันเนี่ยมันยิงปืนไล่เว้ย
เนี่ยปั๊มไม่มีปั๊มไม่มี
เต็มที่สองเว้ย
รออยู่นะรออยู่
ตามอยู่ติดเลย
อยู่เมื่อกี้ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ที่หลังบ้านแล้วไปขวา เจอหลังบ้านชนแม่งเลย น็อกไปแล้ว อันนี้บ้านยิงกูคุณสม
ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่ง
หน้าบ้านหน้าบ้านใส่มือ ออกมาขวามือพวกมึงขวามือพวกมึงตรง mark สี่กูตรง mark สี่กู
เงียบเงียบเงียบเจอละ
ตรงศพกูอยู่นอกบ้าน
บีไม่ต้องรีบมันโดนคนอื่นยิงอยู่
เดินไป mark สี่เดินไป mark สี่
เจ็ดแม่
อย่าฝืนบีอย่าฝืนอย่าฝืนมันโดนคนอื่นยิงอยู่บี เข้าใจเปล่า
กูไม่มียากูต้องมาแบนเดด เฮ้ยเชี่ย
นั่งอยู่ตรง smoke นั่งอยู่ตรงศพพี่
อยู่มุมบ้าน
เออ ไปมันออกไปมันออกไปมันออก
สมมติให้พี่กินหน่อย
เออ
เดี๋ยวพี่คานเข้าไป
เอาสมมติว่าเป็ด
ต้องเอา กูชูพี่กินได้อ่ะกูชูพี่กินได้อ่ะ
ตอบแล้ว
รอละแต่ต้องสโมกก่อนนะ
อ่า
กันไว้
นั่นแหละไม่ยากกับบ้านนั่นแหละ
เมื่อกี้ไอ้บอสเซนมันลาพี่ไป
ไม่เป็นไรพี่สวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วเรารอดเรารอด
รอดหมดได้1 คิว
ไม่ได้คิวไม่ได้คิว
ได้เหรอไม่ได้ดิ
แต่
ไม่ได้พี่โดนละ
แต่ได้ position สวยแล้ว
เฮ้ยพี่กินไม่ปั๊มยาก่อนเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเข้ามาในบ้านก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสโมกลูกเดียวนะเปลี่ยนก่อนได้
พี่มีแต่ bandage ละ
สมมติลูกเดียวเหมือนกัน
ศพมันอาจจะเก็บได้แต่ว่าต้องรอแป๊บนึง
ตบมาอยู่ตรงไหนวะ
ข้างบ้านเลยตรงนี้เดี๋ยวพี่ mark ให้ mark 4
ตรงไหนน็อกอะ สายน็อกปะเหมือนสายน็อกนะ
เหมือนจะเป็นเอ้ยมาร์คสี่น็อก
เอาต้องเอานะเว้ยอย่าต้องเอานะเว้ย
เอา ไอเป็ดขับรถขึ้นสามคนได้นะเว้ย
ขับไปไหนจะให้ไปไหน
ขับไปบอมแม่งอ่ะ
เอามาร์คสี่
เอาเดี๋ยว
ไปขึ้นมาดิ
กูขึ้นเหรอ
เทมาเลย
โอ้โห ได้สองแล้ว
สมองวะหาศพหน่อย
มาเรื่องเงียบก่อน
ระเบิด ใช่ปะ
โอ้โหเจ็บแม่
เพื่อนเขาตัวท้าย
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
วนมาเหรอ
บนมามันมาล้อมแล้วบีมันล้อมแล้ว
เอจีน็อก
พี่เอ๋
มึงมีสโมองป่ะมึงสโมองไปที่อื่นได้ป่ะ
แป๊บนึงกูกำลังไอ้นี่อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยข้างบน ใจเย็นเพื่อน
สวยแล้ว
สวยแล้วเพื่อนเราได้มาอีกเยอะเลย